รายการนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเพื่อให้ล้อเลียน หรือส่งเสริมการกระทำใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้พบกับรายการใหม่ ทั้งพิธีกรใหม่ และก็เกมใหม่ๆที่เราจะเอาเข้ามา เพื่อให้กับทุกคนได้ดูกันนั่นเอง กับเกมการแข่งขันที่จะต้องเล่นกันเป็นคู่
ไม่ได้พบกันตั้งนานแล้ว
มาดูกันว่าคู่ไหนจะเป็นคู่ที่ชนะ
อ่าตีเป้า นะคะ อ่ะ
นั่นเอง ไปดูกันเลย
ตอนสุดท้ายแล้ว
มันแล้วไอ้เหี้ย
หนึ
สาม่
งสอง
สอง
สาม สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ววันพฤหัสบดีเวลาบ่ายสามโมงตรงกับรายการ
คู่หูตะลุยเกม
คู่หูตะลุยเก ม ได้ไหม
แม่รายการเพิ่งเริ่มพิธีกรก็ต่อยแล้ว ไปดูแขกรับเชิญกันเลยดีกว่า
เย
เย้
เย้
อ่ะแนะนำตัวกันหน่อย อ่ะตั้งแต่ skin ม่วง
ชื่อปันครับ
อ่ะ skin ฟ้าต่อเลย
ชื่อมอนครับ
อ่ะต่อไป เนี่ย ไหนอ่ะ
ชื่อต้น Guyya Reiki ครับ สวัสดีครับชื่อเวฟครับ
บาสครับ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เอาฮาเอาฮาเอาฮา
ทางทีมงานได้ทำการจับจับคู่ให้แก่ผู้เข้าแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคู่สีเหลืองนั่นก็คือต้นและเวฟ ส่วนคู่สีส้มนั่นก็คือม่อนและปัน ในเกมที่หนึ่งมีชื่อว่า สร้างให้ได้ทายให้ออก แต่ละคู่จะต้องออกมาสุ่มโจทย์เพื่อไปสร้าง จะมีเวลาให้ทั้งหมด สี่สิบ วินาทีในการสร้าง เมื่อสร้างเสร็จแล้วต้องให้คู่ตัวเองตอบให้ได้ ว่าสิ่งที่ คุณสร้างคืออะไร แต่ในระหว่างนั้นคู่อื่นก็สามารถขโมยคะแนนได้เช่นเดียวกัน คู่ไหนที่ครบ สาม คะแนนก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะครับ
ทั้งสองทีมพร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเคดังนั้นสีส้มออกมาก่อนเลย
แล้วก็ขอเชิญสีเหลืองออกมาตอบหนึ่งคนด้วยนะคะ ออกมาคนนึง อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะสีส้มใครจะใครจะเป็นคนสร้างใครจะเป็นคนตอบอ่ะเอาเอาเอา โอเคนะคะ สีเหลืองมายืนนี่เลยค่ะมายืนตรงนี้เลยค่ะ โอเคหมวดในวันนี้คือหมวดสัตว์โลกน่ารัก
เอ เอาเงียบกันจัง
เอาเงียบ อ่ะอ่ะ อ่ะ ก็เลยอ่ะใครได้เอาใครคน
เวลาสร้างมีสี่สิบวิเพราะฉะนั้น สร้างได้เลย
อ้าว
ดูจาก
สร้างได้เลยสร้างได้เลยสร้างได้เลย
บล็อกบนมือที่ถือ
ได้เลยได้เลย
คาดว่าน่าจะเป็นเอ่ออะไรสักอย่างนะ
กิ้งกืออ่ะ
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เดี๋ยวเลยยังตอบไม่ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตอบไม่ได้
ยังยังยัง
ว่าแล้ว
ยีราฟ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 
ยีราฟพี่อะไร
ใจเย็นยังไม่เวลาสร้างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบ
รถบัสรถบัสรถบัส
โอเคครับจังหวะนี้เขาสร้างไปได้
สัตว์ใช่เหรอ
ถึงครึ่งหนึ่ง จากการสำรวจของผมแล้วน่าจะเป็น
พึ่ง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 
เออเรื่องนั้นน่ะ
ไอ อาจจะเป็น ตัว
ตัวไอ
อะไร
สัตว์
พูด
ไม่รู้อะ
จำพวก
ไม่ได้ไหวไม่ได้นะไหวไม่ได้สร้างได้อย่างเดียว
อาจจะเป็นตัวอะไรไม่รู้อะ
ตัวไอไอ ถูกแล้วอ่ะ
ขาดหมดเวลา
เอา
ตัวไอไอนี่หว่า
ตัวที่นี้คือตัวอะไรครับผม
ปันมึงรู้ปันมึงรู้
พึ่งครับพึ่งพึ่ง
ก่อนอ่านอ่านอ่านก่อนก่อน
ตัวอะไรครับ
พึ่งปันตอบพึ่งค่ะ
พึ่งครับ
ถูกครับถูกครับ แค่นี้เหรอ
อย่างนั้นสีส้มก็เอาไปเลยครับหนึ่งคะแนน
ในรอบที่หนึ่งสีส้มก็สามารถตีคะแนนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจนได้ แต่ไม่เป็นไร สีเหลืองยังมีโอกาสนะครับผม
เอาละค่ะ สีเหลืองเริ่มสร้างได้มีเวลาทั้งหมดสี่สิบนาทีเริ่มสร้างได้เลยค่ะ อ่ะ
เอ่อ
โอเคนะครับจังหวะนี้ดูทรงสีชมพูอย่างนี้น่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวในมาครับมัน
อ่ะแล้วไงเร็ว ใจเย็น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 เย็นก็โอ้โหค่อยจ่ายอย่าเพิ่งกดแต่ใจเย็นเย็นนะ
หมูขา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
น่าใช่เลยอ่ะแน่นอน
เอ่อ
โอ้ดูสิ ดูสายตาที่มัน
ไม่
อ๋อรู้แล้ว
สิ
พี่รู้แล้วอะไร
ไม่ได้
ปลาปักเป้า
ปั๊บปั๊บ
คนไม่
ดูสายตาที่มันมองผมสิ โอ้แม่สาวน้อย
ขาดหมดเวลา
สุดยอด
เอาเอาอันนี้ได้ก่อนเอา
พี่โอดาเลยดีมันหมวดหมู่มันหมวดหมู่สัตว์หรือ monster
หมวดหมู่สัตว์
หมูหมูหมูครับหมูหมู
ครับ ครับถูกต้อง
ถูกไหม
ครับ
อ่ะอ่าค่ะสีส้มได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะ
โอ้โห สีส้มของเราไม่ยอมจริงๆ ในรอบที่สองก็สามารถได้คะแนนอีกหนึ่งคะแนนรวมเป็นสองคะแนนแล้ว สีเหลืองเร่งมือหน่อยนะ เดี๋ยวจะแพ้เอาอีกแค่เกมเดียวแล้ว
มันต้องเสร็จมันต้องเสร็จก่อนตอบใช่ไหม
ถ้าสีส้มพร้อมแล้วสี่สิบวิ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เริ่มสร้างได้เลยครับ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาทุบมาถึงทุบเลย
อย่าลืมนะครับว่าบล็อกไม่สามารถทุบได้นะครับถ้าทุบแล้วเท่ากับเสียเลยนะครับอย่าลืมนะครับ
รู้
เร็ว
ตัวไอตัวอะไร อะไร
มันคือปากาโฮแน่นอน
ปากกาโฮแน่นอนเออใช่ เออเออมันเป็นไอ้นั่นแน่เลยเอ้ยไอ้อะไรนะอะไรนะเอ้ย
หมดเวลายัง
creeper ซอมบี้เออ skeleton
โอ้ผู้บรรยายก็ปั่นเลย
เร็วนึกไม่ออกอ่ะ
ผู้บรรยายปั่นเหลือเกิน
ไม่แน่มันอาจจะคือ
หมดเวลา
คือ คือ buffalo เหรอ
เอา กดโหวตได้เลยครับ
เริ่ม
โอเคนะครับน้องเว็บตอบเลยครับผม
เว็บก็เอาเว็บตอบเลยค่ะ
วัววัววัว
ถูกไหมคะ
คำตอบที่ถูกไหมครับ
ถูกครับถูกถูกครับถูกครับ
ถ้างั้นสีเหลืองเอาไปอีกหนึ่งคะแนนเลย
สีเหลืองได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะ
ในที่สุดคู่สีเหลืองก็สามารถตีคะแนนขึ้นมาได้หนึ่งคะแนน แต่อย่าวางใจไปละ เพราะคู่สีส้มเขามีถึงสองคะแนน ถ้ารอบนี้เขาสามารถทำได้อีกหนึ่งคะแนน เขาจะชนะในเกมนี้ทันทีเลยนะ
สีเหลืองถ้าพร้อมแล้วเริ่มสร้างได้เลย
มันคือตัวไอไอพวกลิเวอร์
เอาละค่ะขามานะคะขามาแล้วขาหรืออะไรขาหรือขาขาหรือแขนหรือคีบเอ๊ะอะไรนี่
ตัวอะไรวะเอ่ย
อ๋อปากกระโปรงได้เลย อ๋อนมกอง
เป็นอะไรกันเอาวะมันหลอน
skeleton ป่ะพี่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 บ้าส skeleton ป่ะ
ผมดูจากทรง
เออ
ม่อนง่ายมากม่อนเอาเลยม่อนง่ายมาก
แล้วน่าจะเป็น สัตว์ปุกปุยที่ไว้ทำเป็น
อ่ะ มันต้องให้เสร็จก่อน
เดอร์ดันได้แน่นอน
แพ้เออพี่แพ้เนาะแพ้
พูดมาสักขนาดนี้
มันจะมีแค่
กาย
ครับเหรอ
กายในในสร้างอะไรของนายวะนะ
มาพี่บาสลามะเนาะ
ม่อนกดได้ทันม่อน
ว่าน่าจะคือไก่
พี่เนาะพี่บาสลามะพี่บาสลามะลามะเนาะลามะ
ความหวังอยู่ที่กูจะกดทันไหม
มันมันไก่แน่นอนเลยสีขาวแบบนี้มันต้องไก่แน่นอนเลย
หมดเวลา หมดเวลา หมดเวลา
เวลาแล้วค่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ อ่ะเอาเว็บกดก่อนค่ะเว็บกดก่อนค่ะตอบ
แกะครับแกะ
ถูกไหมคะ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
โอเคค่ะสีเหลืองรับไปหนึ่ง
ว้าวแก
ตูดบาท
คะแนนนะคะ
สีเหลืองรับไปอีกหนึ่งคะแนน
คะแนน
ตอน
เหี้ยกด
รวมตอนนี้เท่า
นี้คะแนน
ไม่ทัน
ไหร่คะ
เท่ากับเป็นสองแล้วนะครับ
ตอนนี้สีเหลืองก็สามารถทำคะแนนตีตื้นเข้ามาเสมอกันอยู่ที่ สองสอง จนได้ อีกแค่เกมสุดท้าย คู่ไหนจะเป็นคู่ที่ชนะกันแน่ รอดูได้เลยครับ
ณขณะนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วเป็นเกมตัดสินเพราะฉะนั้นทางเราจึงจะให้พิธีกร ออกไปสร้างและให้แต่ละคู่ช่วยกันโหวตนะครับถ้าพร้อมแล้วพิธีกรเริ่มสร้างได้เลยครับ
โอ้โห รอบนี้ถึงกับพิธีกรจะต้องออกมาสร้างเองนั่นเหรอ เอ๊ะ พิธีกรจะออกมาสร้างในรูปแบบไหน ไปดูกันเลยครับ
โอ้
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 โอ้ซะด้วย
ตัวอะไรวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พิธีกรเราซะด้วย
โหเรื่องนะหยิบของก่อน
อ๋อ อ๋อ
พระเจ้า
พึ่งแน่นอนเลย
อ๋ออ๋อ
พึ่งแน่นอนเลยครับ
อะไรดีเนี่ย
อ๋อ
ปลาไพมอนนี่เหรอ
อะไรดีเนี่ย โอ้โหด้านยากซะด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะวางอย่างนี้เลยแล้วกัน
มากครับจังหวะนี้จังหวะนี้ป่วนกันมากนะครับ
อะไรวะ
อ่ะวางผิดอีกโอเคเจริญเลย
ตัวไอไอสัตว์จำพวกลีเมอร์เหรอครับ
เอาวางด้านหน้าอย่างเดียวแล้วกันไม่ได้โฟกัสด้านหลังเยอะ
ตัวไอไอเนี่ยเนี่ยเลยตัวตัวไอไอ
อ่ะ
หรือว่า
วางไม่ถึงวางไม่ถึงขอต่อข้างว่าต่อขึ้นวางไม่ถึง
มันหรือมันจะคล้ายๆกับอา สีโทนแบบนี้น่าจะ น่าจะเป็นศัพท์เรียกของนายกบ้านเรานะครับ
ไม่ใช่แล้ว
กูไม่ใช่
หมดเวลา
อ่ะไม่ทัน
อะไรวะยังไม่รู้
ก็จะวางอีก
ยังไม่รู้
สร้างยัง เลยโอ้
ไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สร้างไม่ทัน
อืม
ได้เวลาของ
จึก
ของคนตอบแล้วนะครับ
รู้ด้วย ยกยกขอดูหน่อยยก
คุณอารุณ
ไปกดปุ่มครับ
ยกขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไปกดปุ่มครับ
จะช่วยมั่ว
เนี่ยดู
เราต้องช่วยมั่วแล้วกัน
สร้างง่ายที่ไหนแล้วพี่
มอนมอนมอน ทาง
โอเค พร้อมนะ พิธีกรถึงกับบ่นเลยทีเดียวว่าสร้างไงที่สร้างง่ายที่ไหนล่ะพี่ โอ้โห คงจะยากน่าดูกับสัตว์ชนิดนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันดีกว่าว่าพวกเขาจะทายว่าสัตว์ที่พิธีกรสร้างคือตัวอะไรกันแน่ โอ้โห เห็นแล้วก็ขำเช่นเดียวกัน ตัวอะไรเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวเวฟได้นะเวฟได้นะอ่ะตอบ
เอาพี่
ไม่เป็นไรไม่รู้อยู่แล้วไม่รู้อยู่แล้ว
เออว่ะ
ช้าง
ตอบไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ช้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมหัศจรรย์มหัศจรรย์มหัศจรรย์
มาสุดจัง
อ่า
ใช่เหรอ
ฉะนั้นทีมเกมนี้สีเหลืองเป็นผู้ชนะค่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้ตอบอะไรอ่ะ
อะไร
ช้าง
ดูได้ดูออกได้ไงวะ
โอ้โห เวฟตอบไปว่าช้างทำให้ทุกคนถึงกับงงได้ไปเลยว่า รู้ได้ยังไงว่าเป็นช้าง แต่ไม่ว่ายังไงก็สามารถทำคะแนนให้คู่ของตัวเองได้ เพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนนจนครบสามคะแนน ถึงถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมแรกรับไปเลยหนึ่งคะแนน เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาต่อกับเกมต่อไป รอสักครู่นะครับ อย่าเพิ่งไปไหน